สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่นะคะ วันนี้จะมาสอนเต้นบัลเล่ต์ท่า pirouette นั่นก็คือหมุนนั่นเอง ขั้นตอนแรกค่ะ เอาขาซ้ายไว้ข้างหน้า ขาขวาไว้ข้างหลัง ต่อไปก็คือเอามือไว้ข้างหน้า แล้วก็มือข้างซ้ายออกไปด้านข้าง ต่อไป ย่อค่ะ เปิดมือทั้งสองข้างออก ขั้นตอนต่อไปก็คือเขย่งเท้าซ้ายขึ้นพร้อมรวบมือมาเป็นวงกลมด้านหน้า พร้อมกับ เอาขาขวายกขึ้น ปลายเท้าของด้านขวาแตะที่หัวเข่าบนด้านซ้ายนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็หมุนพร้อมกันเลยค่ะ พี่ๆลองไปทำกันดูนะคะ